อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับผมเรากลับมานะครับในรายการโต๊ะรับแขกครับวันนี้อยู่กับผมครับตอยเฮสเตอร์พิทักษ์แล้วก็อาจารย์อัชรฟกอเซมมูซอครับผม
ครับผม
ครับอาจารย์วันนี้เราแปลกหน้าแปลกตาแปลกที่นะ
แปลกสถานที่
แปลกสถานที่นะครับ
ดูนี่ดูหรูหรานิดนึง
ดูหรานะครับแหม
มี backdrop ด้วยนะ
ใช่ใช่อย่างกับงานวลีมะนะ จากหลังจากที่เราหายกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
ที่แล้วเราไม่ได้ไลฟ์
ที่ เราไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่าเราติดภารกิจกันหลายท่านนะครับ
ครับ
ในช่วงนี้นั้นก็งานวลีมะก็เยอะนะอาจารย์นะ
เยอะงานมัสยิดก็เริ่มทยอยมากันแล้ว
งานมัสยิด ครับผม วันนี้อาจารย์วันนี้เรามาเร็วกว่าปกตินะ
ครับ
เพราะว่าวันนี้ทางด้านของอาจารย์อัชรฟนะครับรับหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์
ครับ
ของงานโรงเรียนงานไหนอาจารย์
ดูแล เวที งานสถาบันอัลฮุดาครับ
ครับผมเอาเชิญแขกพี่น้องในนี้หน่อยอาจารย์
ท่านพี่น้องครับที่ดูไลฟ์สดของเพจของเรานะครับเพจอะไรเนี่ยชมรมศิษย์เก่า
ครับผม
มิสบาฮุลอุลูมนะครับปิดได้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าปิดแล้วต้องไปที่อัลฮุดานะถ้าไม่ไปก็เปิดดูอย่างนี้แหละนะต้องดูเรานะครับ
ใช่ต้องดู วาญิบต้องดูเลยนะ
วาญิบต้องดูนะครับถ้าท่านสะดวกหรือว่ามีเวลานะครับไปตอนนี้ได้นะครับหรือไม่ก็หลังมักริบที่มัสยิดอัลฮุดาของสนามประเวศนะครับเป็นงานโรงเรียนนะครับ
ครับผม ครับผม
ก็เป็นการจัดงานเพื่อหารายได้นะครับเป็นสวัสดิการครู
ครับผม
ในการที่จะมา ดูแลองค์กรศาสนานะครับ
ครับผม หัวข้อในวันนี้อาจารย์ที่โปรดิวเซอร์ก็ตั้งให้เราอะไรนะอาจารย์
อาหารฮาลาล
อาหารฮาลาล
แต่ผมก็จำเกือบไปได้เนี่ย
and มุสลิมทานได้
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาชะลอกันทีละหัวข้อเลยนะอาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวก็ให้อาจารย์ชรอบนะครับ ไปในช่วงของสลามยามเย็นในวันนี้
ครับผม
ผมขอเกริ่นก่อนนะครับบรรดาพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับในวันนี้ ในช่วงของสปช.นะครับช่วงของสปช.ในช่วงนี้ในวันนี้นะครับก็คือเกี่ยวกับ นักเรียนนักศึกษาศิษย์เก่าของมิสบานจะต้องรู้จัก หรือว่าศิษย์ปัจจุบันก็ต้องรู้จักอาจารย์เพราะว่า
ครับ
เป็นคนที่ว่า มอบในเรื่องของเราถ้าจัดยากับเมืองอาหารกลางวันก็เป็นทุกวันก็ได้
ใช่ครับ
นะครับต้องการกี่ห่อต้องการกี่กล่องไปเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราอุบไปก่อนว่าเป็นใครนะครับเราอุบไปก่อนเรามาในช่วงนี้ อาจารย์คำว่าฮาลาลเนี่ย
ครับผม
เราใช้กับในเรื่องของอาหาร แล้วก็เราจะดูยังไงมี คำว่าฮาลาลเนี่ยเราจะต้องยังไงให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมอันนี้เราก็ทำความเข้าใจในแบบเบื้องต้นก่อน
แบบเบื้องต้น
คือฮาลาลในมุมมองของเอาว่าเด็กๆแล้วกัน
ครับผม
เด็กๆฟัดดูอีนหรือว่าเด็กๆประถมเนี่ยที่พอเวลา จะไปซื้ออาหารซื้ออะไรเราบอกดูของฮาลาลดูของฮาลาลก็จะไปติดอยู่กับสติกเกอร์
ครับผม ครับผม
เขาว่าฮาลาลที่มันอยู่ที่ซอง อันนั้นคือความเข้าใจแบบเบื้องต้นก่อนต้องว่าอย่างนั้นคือแน่นอนแหละไอ้ที่มันมีตาฮาลาลเนี่ยมันต้องฮาลาล
เบื้องต้น วันนี้เราไม่ต้องมาเจาะลึกหรอกอาจารย์เพราะว่าเอาพูดกัน
ครับผม
บ้านๆเลยง่ายๆ
ง่ายๆคือมีตาฮาลาล
ครับผม
แต่ถ้าเรามองในมุมมองทางด้านศาสนา
ครับ
คำว่าฮาลาลก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ขัดต่อหลักการ
อ่า
หมายความว่าเราจะกินอะไรก็ได้ดื่มก็ได้กูลูวัชรอบูกุรอานว่าอย่างนั้นจงกินจงดื่มแต่มีข้อแม้ว่าอย่าไปแตะในเรื่องของที่มันฮารอมซึ่งสิ่งที่มันฮารอมนั้นนะก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลบอกไว้หมดแล้ว
ครับผม ครับผม อืม อืม ครับอาทิเช่นมีอะไรบ้างจ๊ะ
นะครับ ของฮารอมแน่นอนเลยของมึนเมา
อ่า
และคนอาจจะดูว่าเบาความ
ครับผม
เพราะว่าคนแขกก็เมากัน
อืมอืม
นะครับคนแขกเมาแต่ทีนี้ว่าก็อันนั้นเรื่องของเขา
ครับผม
เรื่องของฮักกุลลอฮ์ไป
ฮากุลลอฮ์
คือเขาเมาเขาก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
คือถ้าเขาเลิกเมาแล้วเขาไปอิสติฆฟาร์อะไรก็เป็นสิทธิของอัลลอฮ์ที่พระองค์จะให้อภัยคือเราก็ไม่ต้องไปตัดสินหรอกแต่ยังไงฮุกกลมก็เป็นฮุกกลมยังไงมันของฮารอมมันก็คือฮารอมอยู่อย่างนั้น
ครับ ครับผม อ่า ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเราจะไปชี้หน้าตีหน้าด่าไปเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ
อืมอืม
อันนี้ในเรื่องของมึนเมาฮารอมแล้วก็แน่นอนที่เรารู้กันคือสุกร
ครับผมสุกร
นะครับทั้งตัวนะครับทำไมจะเป็นเนื้อน้ำลายอะไรก็แล้วแต่
อืม อ่า
ทุกส่วนของสุกรของหมูนั้นก็เป็น ที่ฮารอมนะครับเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วว่าคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ
อืม อืม
ว่ากินไม่ได้
อ่า
นะครับอันนี้พิจารณาที่ตัวอาหารก่อน
อ่าอ่า
ส่วนพิจารณาจากสิ่งภายนอกเนี่ย พิจารณาอะไรได้บ้างจันทเฮต
อ่า
เช่นอาหารที่ไปขโมยมา
ครับผม
นั่นแหละส้มนั่นแหละผลไม้เนี่ยไปแอบเขากินเนี่ย
อ่า บาง บางทีของฮาลาลนะแต่เป็นฮารอมใช่
แต่มันฮารอมใช่ โดยกรณีที่ว่าเราได้มาโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ครับผม
เราไปปล้นเข้ามา
อ่า
ไปเอาจี้ปืนจี้จะให้เอาผลไม้ อย่างเงี้ย
อืม
ก็ฮารอมเหมือนกัน
ก็ฮารอม
ฮารอมเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้คือเป็นการฮารอมมีสองแบบอย่างที่ว่าไปแบบแรกคือฮารอมในตัวมันเองเลย
อ่า ครับผม ครับผม
ก็คือเช่นพวกสุกรเหล้าของมึนเมาอะไรต่างๆนานา
เรา อ่าครับผม
นะครับแล้วก็ส่วนของที่ฮารอมโดยกับวิธีการ
อือหือ
ก็คือเช่นเราไปปล้นเขามาไปขโมยเขากินอะไรประมาณนี้นะครับจันตเฮต
อ่า ครับผมก็คือเนี่ยที่อาจารย์อัชรอบอกไปนะครับนั่นคือคำว่า ของฮาลาลก็เอาง่ายๆที่อาจารย์อัชรอบอกว่าตอนนี้ตามสินค้าต่างๆนะครับตามที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อหรืออยู่ตามไหน
ครับ อ่าฮะ ครับ
ก็ต้องดูนะครับว่า ตัวสินค้านั้นแพ็กเกจนั้นมีคำว่าฮาลาลหรือไม่
ใช่ครับ
นะครับมีคำว่าฮาลาลหรือไม่หรือบางอย่างที่อาจารย์อัชรอบอกไปถ้าไม่ฮาลาลมันก็มีฮารอมฮารอมก็แบ่งออกไปอีกสองอย่างฮารอมในตัวของมันหรือฮารอมในสิ่งที่กระทำขึ้นมา
ครับ ครับ ครับผม
แล้วอาจารย์แล้วก็อีกคำหนึ่งที่โปรดิวเซอร์เขาตั้งมาว่า อิสลามทานได้นะถ้าพี่น้องเคยเห็นนะถ้าอาจารย์ผมว่าท่านอาจารย์ต้องเคยเห็น
เคยประจำครับ
บางทีไปตลาดนัด
สถานที่ท่องเที่ยว มีหมด เข้าอิสลามทานได้อิสลามทานได้
บางที ใช่อาจารย์มีความคิดยังไงกับคำว่าอิสลามทานได้ต่อเมื่อคนขายที่ไม่ใช่อิสลาม
คือถ้าพี่น้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คำว่าอิสลามทานได้เนี่ย
อืม
มันไม่ได้มาจาก ต้นตอที่เป็นฮาลาลเสมอไป
ครับผม อ่า
คือบางทีด้วยกับความเข้าใจของต่างศาสนาที่บางเรื่องอาจจะคลาดเคลื่อน
อืม อ่า
เช่นไปมองว่าอิสลามเนี่ยห้ามกินหมูอย่างเดียว
ครับผม
ห้ามกินสุกรอย่างเดียวห้ามบริโภคในสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันพัวพันอยู่กับสุกรเนี่ย
ครับ อืม อ่า
บางทีเข้าใจแค่นั้น
อืม
ก็เลยมั่นใจว่าร้านตัวเองเนี่ยไม่มีของพวกนั้น
ครับผม
ก็เลยออกนโยบายหรือว่าออกคำมาว่าอิสลาม
ทานได้อ่า
ทานได้ แต่ในความเป็นจริงคำว่าฮาลาลเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่สุกรอย่างเดียว
อืม
ที่กินไม่ได้คือฮาลาลเนี่ยมันรวมไปถึงกระบวนการ
ครับผม
วิธีการต่างๆด้วยความสะอาดเนี่ยอาจารย์ตอเฮด
ตาม ตามวิชาฟิกด้วยนะอาจารย์ในเรื่องของการทำความสะอาด
ใช่ครับ เรื่องความสะอาดเรื่องอะไรต่างๆนานาเพราะว่าบางที
ครับผม
ความเข้าใจแคบไปนิดนึง
อ่าครับผม
ก็เลยไปมองว่าอิสลามเนี่ยทานได้แต่กระบวนการความสะอาดอาจจะไม่ถึงแน่นอนแหละถ้าเกิดว่าเป็นมุสลิมทำเนี่ยฟัดูอินเขาสอนแล้วเรื่องความสะอาดใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับผมครับ
โน่นนี่นั่นต่างๆนานาบางทีเนี่ยอาหารเนี่ยไม่ได้
อืม
เขาเรียกว่าไงไม่ได้ฮารอมหรอก
ครับผม
เช่นขายส้มตำเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนอะไรที่มาฮารอมนะแต่ว่าในกรณีที่ว่าเจ้าของร้านเนี่ย
อ่า อืม
อาจจะเลี้ยงสุนัขเอาไว้
เลี้ยงสุนัขเอาไว้
เลี้ยงหมาแล้วก็ไปลูบๆคางมา
อ่า
โดยที่ว่าไม่ทันระวังแล้วเขาก็มาหยิบมะละกอใส่ทีนี้แหละไม่ฮาลาลแล้ว
ใช่ เป็น งานไม่ฮาลาลแล้วนะครับ
กลายเป็นนายิสเข้ามา
ถูกอ่า
กินไม่ได้ท่านพี่น้องเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเขาว่าอิสลามทานได้กับฮาลาล 100% อิสลามทานได้มันก็มีความเป็นไปได้ที่จะกินได้
อ่า อืม ครับผม
แต่มันก็ไม่แน่นอนเสมอไป
อ่า
แต่ถ้าฮาลาลเนี่ยแน่นอนแหละเรามั่นใจได้
อืม
ถ้าเป็นคนมุสลิมขายเนี่ยเขาก็จะไม่ไปปนกับนายิสซึ่งบางอย่างเนี่ยเรื่องนายิสเนี่ยต่างศาสนาไม่เข้าใจ
ใช่ ไม่เข้าใจ
เหมือนมุสลิม
ครับผม
แม้กระทั่งเรื่องง่ายๆอาจารย์ตอเฮด
อ่า
อย่างใครมีเด็กเล็ก
ครับผม
ปัสสาวะเด็กเนี่ย
อ่า
บางคนล้างไม่เป็น
อ่า
เอามุสลิมเลย
อืมอืม
มุสลิมก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันเลยนะที่ว่าล้างไม่เป็นเข้าใจผิด
ใช่ เด็กอายุเด็กผู้ชายไม่ถึง2 ขวบเป็นนายิสอะไรเด็กผู้หญิงเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องมีข้อแตกต่างกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ ยังมีลูกผู้หญิงเนี่ย
ครับผม
เพิ่งคลอดเอง
อ่า
2 วัน 3 วัน
อ่า
ปัสสาวะเข้าใจผิดคิดว่าไม่ต้องล้างเช็ดอย่างเดียวจริงไม่ใช่นะครับ
อืม อืม ไม่ได้ไม่ได้
ปัสสาวะของผู้หญิงยังไงก็ต้องล้าง
ยังไงก็ต้องล้างให้หนัก
จะกี่ขวบก็แล้วแต่จะกินนมอย่างเดียวหรือจะกินอย่างอื่นผสมก็ต้องล้าง
ถูก อ่า ครับผม
ต่างจากเด็กผู้ชายนะอาจารย์ตอเฮด
อ่าใช่ใช่ครับผม
เด็กผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้กินอะไรเลยกินแต่นมอย่างเดียวเนี่ยนายิสมันจะเบา
อ่า นายิสเบา
จะเรียกว่ามุคอฟฟะ
ครับผมก็คือเช็ด
คือมันก็เช็ดก็ถือว่าซ้อแล้วใช้ได้
อ่า
แต่ บางคนความเข้าใจคลาดเคลื่อนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไปเช็ดเสร็จปุ๊บพื้นไม่ได้ล้าง
อืม
แล้วก็เอาอุปกรณ์ทำกับข้าวจะขายของขายอาหารไปวาง
ก็เป็นนายิสอยู่ตรงนั้นจะเป็นนายิสอยู่นะครับ
เป็นนายิสเราทำไงอาจารย์ตอเฮด เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างเลยว่ามันจะฮาลาลหรือไม่ฮาลาลเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยหลายองค์ประกอบด้วยกัน
อืม ถูกครับผม
ไม่ใช่ว่าหยุดแค่ว่ากินหมูอย่างเดียวเอ้ยมุสลิมมากินหมูแค่นี้พอละ
อืม อืม
ไม่ใช่นะความเป็นจริงอะ
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รายละเอียดมันเยอะมากเลยบางทีเราเอานายิสปนเข้ามาโดยที่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ตัว
บางท่านยัง อย่างคนพุทธเนี่ยคนที่ว่าต่างศาสนิกเนี่ย
ครับ ครับ
ในเรื่องของการล้างไก่ล้างผักนี่ไม่บางท่านไม่มีน้ำเดินน้ำอะไรตามหลักวิชาฟีถูกไหมอาจารย์
อ่า ใช่ ใช่ครับไปล้างน้ำเดินอีก
ใช่อันนี้เขาก็ในเรื่องของเราพูดกันอยู่ในเรื่องของ อิสลามทาน
อิสลามทานได้
บางร้านที่ติดว่าอิสลามทานได้เพราะว่ามันเป็น
ครับ
เรื่องศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับ
ครับก็คือหมายความว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ย
อืม
ถ้าเลือกได้
ครับผม
ก็เลือกที่มันฮาลาลที่มัน 100% แต่ในกรณีคับขัน
อ่า อ่า
อย่างผมยกตัวอย่างให้ฟัง
ครับผม
ในตอนปี 2020
อ่า
ยุคโควิดระบาด
อือฮึ
มันก็จะมีโครงการกักตัวในโรงแรม
อ่า
ใช่ไหมตอนนั้นจำได้นะ
ครับผม ใช่ผมไม่อยู่มาครับ
อ่า ผมก็บินมากลับจากอียิปต์มาปุ๊บมาอยู่โรงแรมก่อน14วันเพื่อกักตัว
อ่า ครับผม
ทีนี้แหละทางโรงแรมเขาก็ประกาศแล้วว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารฮาลาล
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะ
อืม
ขอร้องอย่าเรื่องมาก
อืม
คือเขาบอกว่าทานได้ทานไปเถอะเพราะจังหวะนั้นไม่มีอะไรกินแล้วอย่างตอนนี้
อ่า ใช่
ถามว่าสมมุติว่าเขาจะเอาฮาลาลปลอมมาหลอกเราแล้วถามว่าเรามีทางเลือกไหม
แล้วก็ไม่มี
มันต้องกินอ่ะ
เรื่องอีกเรื่องหิวไปดิ
มันลำบากไง
ถ้าลำบากกัน
ใช่ไงมันทรมานตัวเองใช่ไหมซึ่งศาสนาเนี่ยห้ามอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในกรณีแบบนั้นคับขันเนี่ยเขาบอกว่าอิสลามทานได้หรืออาหารโรงแรมเราเป็นอาหารฮาลาล
อืม อ่า
เราไม่ต้องไปยืนยันว่าไก่มาจากไหน
อืม
บางคนไปถามไงไปถามไก่มาจากไหนเนี่ยเชื่อถูกที่หรือเปล่า
อ่า
อาหารปรุงยังไงนู่นนี่นั่นมันทำให้ดูว่าอิสลามเนี่ยเรื่องมาก
อืม จู้จี้จุกจิก
ไม่ไงแล้วเป็นไงล่ะเพราะว่าด่าอิสลามอิสลามเสียหายอีก
ครับผม อ่า เสียหาย
อิสลามในยะลูนะสูงส่งแต่ว่าคนมุสลิมนะต่ำ
ครับผม อ่า
แปลก
แบกแบกแบกครับผม
ใช่ไหมอาจารย์ตาเฮดเพราะฉะนั้นดูกรณีด้วยดูสถานการณ์ในปัจจุบันว่าเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ไหนถ้าเราขับรถซื้อของเนี่ยเครื่องหาฮาลาลดีกว่า
อ่า ครับผม อืม
ไอ้ร้านอิสลามทานเอาไว้ก่อนขับเลยไป
อืมใช่ครับ
นั่นใช่ไหมมันไม่เดือดร้อนแต่ถ้าว่าเราไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นสังคมอะไรเงี้ย
อ่า
ถ้าเราไปเรื่องมากมากๆเนี่ยเป็นเรื่องนะเขาจะมองอิสลามมาด้านลบโอ้โหกูอุตส่าห์บอกว่าฮาลาลแล้วมึงยังใจนี่
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง อืม มัน ทำมาแล้วอะไรนี่มึงจะว่านู่นบางทีดีเขาไม่เข้าไปขอตรวจในโรงครัวนะ
ก็น่าเนี่ยโอ้ยนั่นก็วุ่นวาย
นั่นก็วุ่นวาย
นะครับเนี่ยผมรุ่นผมเนี่ยแหละมามีคนวุ่นวายเหมือนกัน
นะครับ เหรอ
เออถ
อ๋อึเหรอ
งเล่าถูกเนี่ยไงไอ้เราก็ว่าเฮ้ยมันเราคับขันแล้วนะเราจะไปตรวจสอบอะไรเยอะแยะมีอะไรกินอะไรเงี้ยแหละ
อ๋อ อืม ใช่ใช่
กักตัวก็กักออกไปไหนก็ไม่ได้ออกนอกห้องโดนดุอีก
อ่า เดินไม่ได้ไม่ได้เปิดแค่เปิดออกเนี่ย
แง้มประตูเนี่ยโดนดุแล้วนะตอนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
นั่นไงแล้วเราทำอะไรแล้วเราต้องรอเขามาส่งหน้าประตูอย่างเดียวโอเคเขายืนยันมาแล้วก็พิจารณาตามซอเฮดนั่นแหละ
อืม ใช่ อืมใช่
เขาว่ามันสะอาดมันฮาลาลก็ว่ากันไปตามฮาลาล
จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องกิน
ก็ต้องกินเนี่ยเรากิน
ก็ต้องกิน อืม
ขอน้ำปลาหน่อยก็นะ
อืม อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของช่วงแรกนะครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านคือช่วงของสลามยามเย็นในวันนี้
ครับผม
ทำไมถึงผมกับอาจารย์ฉลอบเนี่ย แล้วก็โปรดิวเซอร์ทำไมพูดถึงเรื่องของฮาลาลและฮารอมเพราะว่าวันนี้นะครับเราอยู่บ้านที่ว่า
ครับ
ทำเกี่ยวกับในเรื่องของร้านอาหารอาจารย์และในช่วงที่สองเราก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหาร
อ๋อ ครับ
ที่อยู่เกินก่อนเลยอยู่ตลาดมินอาจารย์
อ๋ออยู่ไม่ไกลเลยนะ
อยู่ตลาดมินอยู่ตลาดมินบุรีนี่แหละผมว่า ทุกท่านต้องรู้จักนะครับทุกท่านต้องเคยซื้ออาหารร้านนี้
ครับ
ผมว่านะผมเอาหัวเป็นประกันเลยอาจารย์
<laughs>
จริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ได้
แล้วตัวเฮดเคยซื้อหรือเปล่า
เคยผมเคยซื้อ
อร่อยไหม
อร่อยเดี๋ยว ก็แหมแล้วก็วันนี้เราก็ได้รับนะครับมาถ่ายที่บ้านเลย
ครับ
ห้องอัดวันนี้เป็นไงสวยอาจารย์นะสวย
สวยสวยครับ แล้ว
อาจารย์เรามาดูคอมเมนต์มันดีกว่าอาจารย์
ครับผม
มีไหม
สัตว์ที่ อะไรเนี่ยเชื่อที่นี่ เชื่อถูกที่
เชื่อถูกที่นี่เชื่อถูกที่นี่
เดี๋ยวเราเว้นวรรคผิด ไม่รู้เขาพิมพ์มั่วไม่รู้เนี่ย เชื่อถูกที่นี่เชื่อที่คอให้มันต้องเว้นงี้นะตะเฮด
ถ้า
ถ้าเชื่อไม่ถูกที่
เชื่อไม่ถูก เชื่อ
เชื่อที่ขาปะ
เขาคนไทยปะเนี่ย
เอ้ยอย่าผ่านด่านนะบอกเลยอย่าผ่านด่านที่ไหนมีด่านถ้าพี่น้องเม้นบอกเลยนะ
อย่าผ่านด่านนะ แม่นบอกคน แม่บังโอเราเนี่ยวันนี้อยู่ไหนไม่รู้นะ
นะครับ
วันนี้อยู่ไหนไม่รู้นะบังโอ ก็คือเขาบอกว่าเชือดถ้าเชือดที่ถูกก็คือต้องเชือดที่คอถ้าเชือดผิดที่ก็เชือดที่ขามันก็ไม่ตาย
เชื่อที่คอ อ๋อ
นะครับถ้าทุกอย่างก็ต้องเชือดที่คอ แล้วก็ อัสสลามุอะลัยกุม ครับผมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ของคนเดิมนะ
คนเดินแล้วก็บังริดวานสลายนเดชะบังซาบอกว่าน้ำลายแมวเป็นในยิสหรือเปล่าครับอาจารย์
น้ำลายแมวนี่เป็นคิลาฟ เพราะว่า บางท่านก็ว่า เป็นนายิส
ครับผม
เพราะว่าพิจารณาว่ามันก็ว่ายังไงอะตัวมันก็ กินไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็สกปรกนะครับแต่อีกทัศนะหนึ่งบอกว่าอนุญาตเพราะว่ามีหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
บอกว่าในกรณีที่เราละหมาดอยู่เนี่ย
อืม
แมวมาเดินป้วนเปี้ยนอะไรเนี่ย
อืม
ถามว่าเป็นนายิสไหม
ทำไมเป็น
ไม่เป็น
อืม
เพราะว่านบีให้เขาว่าเป็นตะวาฟตะวาฟก็คือมันชอบเดินอ่ะเดินวนไปวนมาตะวาฟแปลว่าเดินวนใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
แมวก็ชอบมาเซาะขาไซขาวนไปวนมาไม่ได้เลี้ยงครับ
บ้านอาจารย์เลี้ยงแมวไหม สังเกตเลยบรรดาพี่น้องถ้าใครเป็นทาสแมวเรียกว่าทาสเลยเวลาละหมาดเนี่ยแมวจะมายุ่งอยู่กับเรามากเลยนะเหมือนแมวจะมาละหมาดเลยบางทีใช่
ครับ ใช่ งงงิงงงงิงแล้วบางทีอ่ะน้ำลายแมวกับปากแมวมันก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่
อ่า
อุลามะกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นนายิส
อืม
แต่ว่านี้เป็นคีลาฟนะท่านพี่น้องนะต้องเข้าใจก่อนเขาว่ามัสอะละคีลาฟียะคือคุณสามารถยึดตามที่ว่ามันไม่สะอาดก็ได้
อ่า อ่า ยึดตอนตามแนวไหน อ่า
มันก็เหมือนกับมัสอะละขายแมวซึ่งเป็นประเด็นมาก่อนหน้าเนี่ย
อ่า ครับ
มันก็มีสองทัศนะอะไรแล้วถามเราจะเอาไง
อืม คุณก็จะยึดทัศนะไหนก็เรื่องของคนครับผม
ก็แล้วแต่ เราก็
อ่า
ตอบกว้างๆแล้วกันคือรับผิดชอบตัวท่านเองเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีหลักฐานอ่ะ
อ่า ใช่ครับผม ครับผม
มันก็ไม่ได้เช่นกันเหมือนเนี่ยคุณฮากีมเขาก็เม้นมาเมื่อกี้
อืม
เขาบอกว่าเห็นหลายๆท่านและหลายอาจารย์บอกว่าเมาลิดเป็นบิดา
อืม
จะชอบว่ายังไงครับเนี่ยเขาถามอย่างนี้ ไอ้กลุ่มที่ว่าเขาบิดาก็บิดาไอ้กลุ่มที่ว่าไม่บิดาเขาก็มีหลักฐานเพราะฉะนั้นเราก็
อืม อ่า
อยู่ร่วมกันในฐานะพี่น้องมุสลิม
อ่า เราเอาทำที่เราทำกันเนี่ยใครจะทำก็ทำใครไม่ทำก็ไม่ทำเรื่อง
อย่าไปว่าเขาละกัน แต่ส่วนกลุ่มที่ไม่ทำเราก็ไม่ต้องไปด่าเขาหรอกว่าเขาเป็นคณะใหม่เป็นนู่นเป็นนี่เขาไม่ทำอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องวาญิบใช่ไหมล่ะ
ของแล้วแต่ อ่า อ่า ครับผม อ่าใช่
มันก็ไม่ได้เรื่องวาญิบอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเรื่องคีลาฟเราอย่าไปยุ่งเยอะนะฮะ
อ๋อตะกี้เราถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาบอกอยู่ในใจ
อ๋อ
อืม เล่นลิ้นนะ นะครับ
เขารมดีถึงว่าบ้านเยอะ
คารอนถึงว่า
ทำเดือนละนะครับทำเดือนละ
บ้านเยอะนี่เองอารมณ์ดีอย่างนี้นี่เองถึงว่ามาช่วย
ไปที่ไหนใครก็ชอบใช่ไหมอาจารย์ตอเอสไปถึงปากหวานเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ปากหวานโอ้
ชมเก่ง
ตีท้ายครัวด้วยนะไปไหนนี่แหละเหรอ
อัลลอฮ์อยู่ไหนใครก็รักคนแบบนี้
ใช่อยู่ไหนใครๆก็รัก
นะครับ
อยู่ให้รักจากก็คิดถึงกันนี่แหละครับบางโอนี่แหละครับ ถ้าพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ขอฝากนะครับวันที่19พฤศจิกายน
มีงานอะไรครับอาจารย์ตอเอส
งานศิษย์เก่าโรงเรียนมิสบาฮุลอุลูมนะครับจัดเป็นรูปแบบของบุฟเฟ่ในราคาบัตรละ200บาทนะครับท่านพี่น้องนะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจบัตรก็สามารถที่จะติดต่อนะครับกับบรรดา หรือติดต่อมาทางเพจเราได้อาจารย์
ครับ
ทางเพจเราได้นะครับท่านใจจะสนใจซื้อบัตรในร่วมในงานศิษย์เก่าบุฟเฟ่นะครับบัตรราคา200บาทนะครับในงานตอนนี้ที่ผมรับทราบนะครับมีร้าน มีอาหารนะครับในงานบุฟเฟ่อยู่ประมาณ40กว่าร้านนะครับ40กว่าเมนูนะครับที่ว่าเตรียมให้กับบรรดาพี่น้องนะครับเราจำกัดจำนวนบัตรนะครับเราจำกัดจำนวนก็
ครับ
เรา ตั้งไว้ประมาณ 1,200 บัตรนะครับ
200 ใบ
200 ใบนะครับ 1,200 ใบนะครับตอนนี้ก็ขายไปแล้วนะ
1,200ใบ ได้
900 กว่าใบแล้วนะ
โอ้โหเกือบหมดแล้วนะ
เกือบหมดแล้วนะครับแล้วขาย
เหลือนิดเดียวนะครับ
ก็ให้รีบนะครับท่านใดที่สนใจนะครับที่จะมาร่วมในงานศิษย์เก่าโรงเรียนมิสบาฮุลอูลูมนะครับในวันอาทิตย์ที่19พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
ก็สนใจก็ติดต่อหรือจะติดต่อทางด้านของอาจารย์ชาฟีอีบุญมาก
อ๋อต่อตรงได้เลยนะครับ
นะครับที่เป็น ติดต่อตรงได้เลยนะครับที่อาจารย์ชาฟีอีบุญมากนะครับวันตอนนี้ในช่วงแรกนะครับผมนะครับกับอาจารย์อัชรฟ
ครับ
กอเซมูซอนะครับในช่วงของ รายการโต๊ะรับแขกในช่วงของสนามยามเย็นนะครับในช่วงนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
تبسم للحياة، تساءل قل أين الطريق، لا تحزن تفاءل هو الله يرضيك. تبسم للحياة، تساءل قل أين الطريق، لا تحزن تفاءل هو الله يرضيك.